แซ่บครับ นี่ครับ โอ้ย อายขึ้นโคโลอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ต้มปลาค้อใหญ่ใส่หัวปลีเนาะพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับ วันนี้นำเสนอเมนู ต้มปลาค้อใหญ่ใส่หัวปลีครับ มากินนำพรานปอมแซ่บๆ ใส่หัวปลีพี่น้อง น้ำก็สิออกสีแหล่ๆ ต้มตัวหนึ่งครับพี่น้อง ปลาใส่รอบมาก กับข้าวบ้านๆ เนาะ ก็พร้อมกับแกล้มพร้อมพี่น้องเลย พอได้ซดน้ำฮ้อนพี่น้อง ต้มยำปลาค้อใหญ่ใส่หัวปลีครับ เพิ่งจะใส่ปลาลงไปครับ เลยบ่อยากคน เดือดก่อนครับ แซ่บ แต่ก็เบิ่งตอนสุกด้วยครับพี่น้อง สุกก็ได้ครับพี่น้อง แล้ว ปลาผมหั่นเป็นโตครับ โอ้ เปื่อยครับ มาเด้อพี่น้อง กินนำกัน ซิมมันก่อนเด้อ โอ้ ปลาปูอีกหน่อย ครับ โอ้ย อายขึ้นโคโลอยู่พี่น้องเอ้ย นะครับ ต้มปลาค้อใหญ่ใส่หัวปลีเนาะพี่น้อง ลองเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับพรานปอมไว้ด้วยครับ ต้มปลาค้อใหญ่ครับพี่น้อง คลิปหน้าคลิปในสิมีแนวใดเฮ็ดให้เบิ่งกัน ค่อยมาเบิ่งกันนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ